อยุธยานะมีกุ้งนะ มีกุ้งมีกุ้งมีหอย มีห่อหมกนะครับนะ วันนี้เราก็จะ มากินข้าวกัน นะครับ เสี่ยธงพากินพาเที่ยววันนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับมาดูปู เราดูปู นะของกินกันนะครับ นะครับดีเราสั่งอาหารไว้แล้วนะครับนี่ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าเขามีอะไรกินกันบ้างเนาะครับนะตรงนี้นะครับนะ ครับ ก็มีร้านอาหารนะ เยอะแยะเลยมีกุ้ง เป็นร้านอาหารนะครับนะวันนี้เราก็มากิน ข้าวกันนะครับที่ อยุธยานะครับวันนี้เรามากินอยุธยานะครับ เสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมากินอาหารกันนะครับนะ มีกุ้ง
อันไหนใหญ่
ใหญ่มาก
พี่ชอบกุ้งเหรอ ชอบไหม ครับ นี้เราก็ ร้านดัง
นี่เราก็มากินร้านนี้นะครับเนาะ ร้านโชคอาหารโชคอำนวยนะครับ เราก็สั่งอาหารไว้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โหแต่ละคน เราก็ได้ อาหารมาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะลุย กับข้าวแล้วนะครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างเนาะนะครับ โอ้ เจ๊ใหญ่เลยนะครับ ข้าวผัด ส้มปากถัง ห่อหมก เดี๋ยวทานข้าวกันครับ นี่มา แล้วเราก็มากิน
วันนี้น่าจะแบ่งไว้ให้แม่ด้วยกุ้งนี่นะ น้ำมันกุ้งน้ำมันกุ้งอ่ะ เราแบ่งไปส่งไปให้แม่กุ้งไม่เอา น้ำมันกุ้งแม่กินแค่ กุ้งกินไหมลูก
หืม
ว่าจะว่าแบ่งทอดมันกุ้งมาให้แม่กินเอากุ้งกินไหมลูกกินของยากด้วย เดี๋ยวซื้อปลาไปเราไปซื้อปลาให้
ข้างนอกก็เต็มแต่ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือเปล่า กี่โมงกี่ยามไม่รู้
แล้วก็ แล้วขยะมาอีกอันหนึ่งนะ ให้มันสองอัน จับข้าว นะ นะ จอนเดี๋ยวจอน
ทำไม
จานยาว ห่อหมกก็อร่อย ปีกไก่ทอดอร่อย
บอกว่าไม่อร่อยไง
มันอร่อยแต่ไม่ควรสั่ง